สวัสดีค่ะสวนเกษตรนานาพันธุ์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูไซส์หอยขมยักษ์รัตนะของแต่ละอายุช่วงวัยของเขานะคะ ว่าลักษณะไซส์แต่ละรุ่นนะคะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ ไซส์แรกเลยนะคะ จะเป็นไซส์อายุประมาณ หนึ่งถึงห้า วันนะคะ ไซส์นี้เลย ถัดไปนะคะ จะเป็นไซส์อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ก็จะตัวโตขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อายุประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ อันนี้ขนาดโตเริ่มสมบูรณ์อีกระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วมาดูอีกหนึ่งไซส์เลยนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่น่าสนใจมากนะคะ อายุประมาณ สอง เดือนครึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ทางสวนเกษตรนานาพันธุ์เราจัดจำหน่ายอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะที่สนใจอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะจัดจำหน่ายตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ เปิดโปรโมชั่นนะคะ รับ สิบ แถมฟรี ห้า ชุดละ หกร้อย บาทนะคะ แล้วก็ ยี่สิบ แถม สิบ นะคะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ อันนี้คือชุด สอง เดือนครึ่ง แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ ไซส์แม่พันธุ์อายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ ที่ทางสวนเกษตรจัดจำหน่ายแม่พันธุ์ตัวละ หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือไซส์นี้นะคะ แล้วก็มาดูไซส์ถัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ขนาดที่เขาโตเต็มวัยโตเต็มที่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าขนาดตัวของเขานะคะ โตเท่าไข่ไก่เลยนะคะ มีความสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าไซส์นี้ก็คือจะไม่เหมาะกับการขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแก่นะคะนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ในเพจสวนเกษตรนานาพันธุ์นะคะ หรือติดต่อได้เลยทุกช่องทางนะคะ ทางสวนเกษตรนานาพันธุ์ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ